สวัสดีค่ะ SEXSCOPE ดวงติดเรท Sex Love Horoscope เมื่อมาอยู่รวมกันแล้วจะเป็นยังไง วันนี้ใครอยากที่จะรู้เรื่องนี้นะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องเซ็กส์นะคะ เรื่องบนเตียง ความรักและความสัมพันธ์ที่ลงลึกเจาะลึกและชัดเจน กับแม่หมอคนนี้นะคะ ดูดวงกับฝนนะคะ mestylehoro ฝากติดตามด้วยนะคะ จริงๆแล้วปกติฝนลงดวงนะคะ เป็นประจำวันในทุกวันทุกเช้าเลยนะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ IG นะคะ mestylehoro แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังมี pick a card หรือว่าคำทำนายอื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กแต่เป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็อยู่ใน Instagram เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงฝากด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีTikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ มี TikTok ใช้ชื่อเดียวกันนะคะ คือ mestylehoro นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ ในหัวข้อนี้ บอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้นะคะหรือว่าดวงติดเรท SEXSCOPE นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เซ็กส์นะคะ แล้วก็เรื่องบนเตียงเรื่องที่ค่อนข้างเจาะลึกแล้วก็ค่อนข้างลึกซึ้งมากๆ ฉะนั้นใครที่ไม่ชอบในเรื่องแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้ผ่านไปก่อน ก็อาจจะมีเตือนเล็กๆน้อยๆฝนใส่ไว้นะคะว่า คนที่อายุน้อยกว่า 18 เนาะก็อาจจะต้องได้รับคำแนะนำนิดนึง จริงๆฝนเข้าใจค่ะว่าในเรื่องของเซ็กส์เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรพูดคุยกัน รวมไปถึงเด็กๆเนาะน้องวัยรุ่นสมัยนี้หลายคน เชื่อว่าหลายคนก็คาดว่าคิดในเรื่องนี้ แล้วก็บางคนอาจจะมีแล้ว ซึ่ง 18 อาจจะ จริงๆฝนมองว่าต่ำกว่า 18 ก็มีหลายคนเลยเข้าใจดีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่คำเตือนไปนิดนึงนะคะ ฉะนั้นจริงๆแล้วถ้า มีอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ มีแฟนมีคนคุยแล้วต้องการมีความสัมพันธ์นะคะ ที่ลึกซึ้งต้องการมีเซ็กส์กับคนรักคนที่เรารู้สึกดีด้วย หรือคนที่เราอยากมีอะไรด้วยเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักดูแลตัวเองแล้วก็รู้จักป้องกัน ยิ่งโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นเด็กๆ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็ต้องป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะ หรือว่า จะเป็นในส่วนของเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ท้อง ในวัยที่ไม่พร้อมหรือในช่วงเวลาที่ไม่พร้อม ไม่พร้อมไม่ได้แปลว่าเฉพาะตอนเรียนนะอายุมากก็ไม่พร้อมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะ เรื่องครั้งแรกของคุณและเขาค่ะ ครั้งแรกระหว่างคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไง สำหรับคนคุยหรือคนที่เป็นแฟนก็ตามที่ยังไม่เคยมีอะไรกัน แล้วเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าครั้งแรกของคุณกับเขา จะเป็นยังไงนะคะ จะมีอะไรเป็นพิเศษหรือมีอะไรที่มัน ดูน่าตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ เรามาเล่นกันวันนี้จะเป็น Pick a Card นะคะ SEXSCOPE ดวงติดเรทในหัวข้อที่ว่าครั้งแรกของคุณและเขาค่ำคืนนั้นจะหวานแค่ไหนค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าครั้งแรกระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ฝนมีไพ่ทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ตั้งจิตนะคะให้สงบทำใจให้สบาย นึกถึงหน้าของคนคนนั้น แล้วเลือกไพ่ที่อยู่ตรงหน้าของคุณ ค่ะ เอาล่ะ ให้เวลาในการเลือกไพ่นะคะ เมื่อเลือกไพ่ได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันค่ะ ฝนจะแปะ time stamp นะคะ ไว้ด้านล่างหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังนะคะ ยังไงฝากแปะให้ฝนด้วยก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่ 1 ในส่วนของคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยนะคะ ฝนมองว่าจริงๆแล้วตัวของคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่เลือกกองที่1เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยน คุณอาจจะเป็นคนที่บางทีก็มีความไม่มั่นใจ ไม่กล้า ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราควรเริ่มหรือยัง เราควรดำเนินการไปหรือยัง เราเป็นเวลาไหนนะที่เราจะต้องเปิดโอกาส หรือเวลาไหนนะที่มันจะมาถึง แต่ฝนเชื่อค่อนข้างสูงเลยนะคะ ว่าคุณที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ย เหมือนรอคอยอะ รอคอยวันนั้น รอคอยเวลานั้น รอคอยวันที่เฮ้ยจะได้มาอยู่แบบจะได้มามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน รอคอยการกอด รอคอยการจูบ หรืออะไรก็ตาม แต่คุณค่อนข้างตื่นเต้นมากๆในตรงนี้ ในส่วนของตัวเขาเองค่ะ จริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ย มันก็อาจจะเป็นคน เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างในเรื่องของความรักมามากมายนะคะ เคยผิดหวังเสียใจ หรือว่าเคยมีความสัมพันธ์ต่างๆกับใครหลายคนมาแล้วก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะไม่ใช่คนแรกของเขา แต่เขาเป็นคนที่ เขาอยากลองทำอะไรใหม่ๆอยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ถ้าเขารู้สึกโดนใจใครหรือชอบใครเขาก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆฝนมองว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนชอบอะไรแปลกใหม่นะคะชอบอะไรแปลกใหม่อยากทดลองอยากลองดูอยากลองทำอะไรใหม่ๆกับคุณแล้วเป็นคนที่มีพลังงานเหลือล้นมากๆมากๆเลยนะเขาอาจ จะสามารถมีอะไรหรือทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งครั้ง คือง่ายๆคือครั้งเดียวไม่พอเป็นคนมีพลังงานเยอะเป็นคนมีแรงเยอะไม่เหนื่อยอ่ะ จนคุณแบบเฮ้ยเราเหนื่อยแล้วแต่เขายังไม่เหนื่อยเลยมันเหมือนกับเขารอวันนี้มานานแล้วแล้วเขาต้องการในการที่จะแบบมีอะไรอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนั่นคือสิ่งที่เป็นนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของครั้งแรกของคุณและเขาครั้งแรกของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ มันเหมือนมันเป็นการรอคอยอะต่างคนต่างรอคอยอะค่ะรอคอยเพื่อที่จะ มีเหตุการณ์นั้นรอคอยวันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเป็นไปในทิศทางแบบนั้นนะคะเหมือนกับตื่นเต้นน่ะเพราะเขาอยากทั้งเราและเขาอะเหมือนอยากแล้วว่า มันจะเป็นเมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะ แค่เหมือนไม่ได้คุยกันหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ตกลงแต่ว่าข้างในลึกๆแล้วอะคือรอคอยมากๆเลยนะคะมีการรู้สึกแบบรอคอยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากที่จะมีความสัมพันธ์อยากที่จะมีอะไรที่ดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับมันเป็น passion เลยอะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะการที่มีอะไรกันเนี่ยครั้งแรกของคุณและเขาเนี่ยฝนค่อนข้างมองว่าจากตัวดวงเองนะคะจะเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นทั้งคู่เนี่ยจะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะมีความสุขต่อกันมากๆแล้วก็มันเหมือนกับฉันรอคอยเวลานี้มานานแล้วพอถึงวันนั้นจริงๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะคะแล้วก็มันเหมือนกับแบบเป็นโมเมนต์ของความสุข ที่มันรู้สึกดีเขาก็รู้สึกดีแล้วมันเหมือนมันไม่พอ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่อยากจากกันไม่อยากแยกจากกันไปเลยนะคะเฮ้ยเราจะไปที่ไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีโอกาสนะคะไปในสถานที่ที่เป็นสถานที่ริมน้ำนะคะหรือสถานที่ที่มีน้ำมีความโรแมนติกนะคะเกี่ยวกับน้ำนะเช่น เป็นที่ไหนสักที่ที่เป็นทะเลทะเลสาบ ห้วยหนองคลองบึงอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับน้ำนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นนะคะแล้วก็มีดนตรีดีๆมีเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะใช้เวลาร่วมกันในการที่จะ สร้างสัมพันธ์นั้นนะคะร่วมกัน มีหนำซ้ำนะคะอาจจะ เหมือนอย่างที่บอกอะค่ะได้ลองทำอะไรใหม่ๆลองทำอะไรแปลกๆนะคะในสิ่งที่เฮ้ยอยากทำมานานแล้วต้องการมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปแบบนั้นค่ะทีนี้นะคะ หลังจากการที่ได้ลองเปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะคะร่วมกันดูแล้วเนี่ย โหเรียกได้ว่าติดใจอะ ติดใจมากๆเลยนะคะมีความติดใจแล้วก็มีความที่จะ โหยหานะในการอยากจะแบบเฮ้ยมาแบบเจอกันอีกครั้งอยากที่จะมีอะไรกันอีกครั้งเผลอๆเนี่ยจากความแบบมันจะมีทั้งความนุ่มลึกความหวานแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความรุนแรงเปลี่ยนไปด้วยความรุนแรงความหนักแน่นความ ไม่อยากจะใช้คำว่ากระโชกโฮกฮากแต่ว่าหนักอะเอาเรื่องนะคะเอาเรื่องแรงเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยดูเป็นคนที่มีพลังงานเหลือล้นนะคะเป็นคนที่มีแรงไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะคะเขาสามารถที่จะทำได้นานหรือสามารถที่จะมีอะไรได้บ่อยได้ถี่อย่างที่บอกตั้งแต่แรกอะค่ะครั้งเดียวไม่เคยพอแล้วครั้งเดียวก็ไม่พอเลยรวมไปถึงมันเหมือนกับ เขารู้สึกเขาชอบในตัวเราชอบในรูปลักษณ์ชอบในร่างกายของเราชอบที่จะกอดเราชอบที่จะจูบเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ครั้งแรกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะไม่มีการบังคับกันใดๆทั้งสิ้นทั้งสองอาจจะมีการตกลงกันด้วยดีหรืออาจจะไปอยู่ในสถานที่โรแมนติกแล้วบรรยากาศมันพาไปเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกอย่างมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างฝนมองว่าค่อนข้าง perfect นะคะค่อนข้างรู้สึกดีค่อนข้างมีความแบบอบอุ่นอาจจะมีความแบบหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึงต้องเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเธอเอาแรงมาจากไหนนักหนาเธอเอาพลังมาจากไหนนักหนาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปในทิศทางนั้นสุดท้ายแล้วนะคะเรามองว่ามันก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นความสุขที่คุณทั้งคู่เนี่ยทำร่วมกันเป็นความสุขเป็นความการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่มั่นคงมากขึ้นที่เต็มอิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากการที่มีอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดความตระหนักอะความตระหนักรู้หรือความกลับมาคิดว่าเอ๊ะระหว่างเรากับเขาเนี่ยเอ๊ะทำไมมันกล้องฝนมันเอ็นไปเรื่อย <laughs> เราจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังมีความอินกันอยู่นะคะยังไม่ได้มองว่าเฮ้ยจะฟันแล้วทิ้งไม่ใช่นะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่มันเหมือนกับมันมีความสุขนะคะมันมีความสุขมากๆเลยเมื่อได้ใช้เวลาร่วมกันมันมีความสุขมากๆแล้วเขาก็จะสนใจ ใส่ใจในตัวเรามากขึ้นเอาละค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1คุณได้ฟังแบบนี้แล้วคุณคิดว่าเป็นยังไงถ้าใครเปิดประสบการณ์ครั้งแรกแล้วอยากจะกลับมาเล่าให้แม่หมอฟังเนี่ย เล่าได้เลยนะคะจะคอมเมนต์เลยหรือจะ inbox มาบอกส่วนตัวก็ได้นะมาปรึกษาหารือกันได้นะคะพร้อมให้คำปรึกษาอยู่เสมอ เอาละค่ะถือว่า กองที่1ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคมากๆเลยนะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องนี้เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างรอคอยนะคะการเป็นของกันและกันต่างรอคอยการเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดแล้วก็เรียกได้ว่าท่วงทำนองนะคะการสอดประสานต่างๆของกันและกันเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่มีการบังคับจะพูดคุยกันอย่างดีและรู้สึกดีรอคอยในการที่จะ เหมือนรอมีอะไรอะเอาจริงๆฉะนั้นครั้งแรกเป็นครั้งแรกของคุณและเขาจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆแล้วตัวของเขาเองก็จะรู้สึกประทับใจเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าบอกอย่างนึงนะคะได้ยินแบบนี้แล้วแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะคะเรื่องเซ็กส์มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเร่งรีบนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกอย่างมันจะดีเองนะคะสำหรับน้องๆนะฝากไว้เลยนะคะถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเร่งรีบอะไรนะคะแล้วก็อย่าลืมเนาะในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะอย่าลืมในเรื่องของการป้องกันตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แมวกวน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกองที่2กันค่ะ SEXSCOPE ดวงติดเรทคนที่เลือกกองที่2ความสัมพันธ์ครั้งแรกนะคะของคุณและเขาจะเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามีใครคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เพิ่งแบบ อกหักผิดหวังหรือว่าเสียใจในเรื่องของความรักมานะคะแล้วก็กลายเป็นว่ากลัวนะคะในเรื่องของความรักกลัวในการเริ่มต้นอีกครั้ง กลัวในการมีความสัมพันธ์กลัวว่าพอเรามีความสัมพันธ์ที่จริงจังพอเรามีความสัมพันธ์ที่แบบ เฮ้ยลงไปให้ความรักอย่างเต็มที่เนี่ยมันจะทำให้เราผิดหวังไหมมันจะทำให้เราเสียใจไหมนะคะเราซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นฝ่ายที่เฮ้ยจริงๆแล้วเราพร้อมนะฉันพร้อมฉันจริงจังกับเธอนะแล้วฉันชอบเธอมากๆอาจจะเป็นคนที่ให้เวลากับงานเป็นคนที่ให้เวลากับเพื่อนนะคะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้อีกคนหนึ่งอะค่ะเขารู้สึกถึงความแบบไม่มั่นใจนะคะเราก็ยิ่งมีปมคิดออกปะ ไม่อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะพอยิ่งมีปมเข้าไปใหญ่อะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยยิ่งเต็มอ่ะยิ่งคิดอ่ะว่าเฮ้ยมันจะจริงไหมมันจะยังไงอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยอยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาและการรอดูนะคะมันมีการแสดงออกน้อยเกินไปอ่ะอาจจะต้องแสดงออกให้มากขึ้นแสดงออกถึงความรักแสดงออกถึงความต้องการให้มากขึ้นแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะทีนี้เนี่ยถามว่าโอกาสในการที่จะมีอะไรกันหรือว่าโอกาสในการมีเซ็กส์กันครั้งแรกมันจะเป็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ คุณและเขาอาจจะไม่ได้วางแผนกันมาหรือว่าไม่ได้คิดกันมา อาจจะเป็นช่วงเวลาของการมีเวลาอยู่ด้วยกันเช่นไปกินข้าวนัดกันไปกินข้าวแต่ว่าบังเอิญก็ มากกว่ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปเจอเพื่อนหรือนัดเจอกันก็ตามแล้วมันมากกว่าพอมันมากกว่ามันเกิดการทัชกันเกิดการที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นการกอดการจูบหรือการหอมแก้มก็ตามซึ่งมันส่งผลไปถึงอะไรที่มันมากกว่านั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่ได้ถึงขั้นตกลงว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกันนะแต่มันเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นความไม่ตั้งใจอะค่ะนะคะทำให้คุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสมีความสัมพันธ์ในครั้งแรกเกิดจากแบบนั้นแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วพอมีอะไรกันไปแล้วอะ มันโอเคไหมล่ะพี่ฝน <laughs> ไม่หมอมันโอเคไหม มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เพลิดเพลินดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างคนก็ต่างรู้สึกก็รู้สึกเพลิดเพลินรู้สึกเอ้ยดีจังเลยรู้สึกโอเครู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็แต่มันก็จะมีฝ่ายนะต้องยอมรับนะคนที่ฝนบอกตอนแรกว่าไม่พร้อมอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้พอหลังจากที่มีอะไรกันอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความแบบ คิดอยู่ข้างในอ่ะกังวลมากกว่าเดิมว่าเฮ้ย มันจะ ไม่คุยกันเป้าวะได้กันไปแล้วจะเลิกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า จะไม่มีการแบบสานต่อความสัมพันธ์ไหมเขาจะไม่ชอบเรามากขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีฝ่ายที่คิดแบบนั้นแล้วก็กังวลแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่มีอะไรกันไปแล้วอะค่ะ ตัวเขาคนนั้นนะคะเขาก็อาจจะทำเหมือนมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะหรือเขาอาจจะทำเหมือนแบบ มันก็แบบก็แค่เซ็กส์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปในทิศทางแบบนั้นจนทำให้ฝ่ายเราก็เอ๊ะนิดนึงเหมือนกันมีความเอ๊ะมีความรู้สึกแบบ อะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่มีอะไรกันเนี่ยนะคะในครั้งแรกของคุณกับเขาอย่างที่บอกค่ะเป็นความสุขแหละ เป็นความสุขเป็นความสนุกเขาก็เต็มที่นะ กับการที่จะสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย โหแต่จริงๆแล้วเนี่ยเผลอๆเนี่ย อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่เป็นครั้งแรกก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เป็นการแบบเป็นครั้งแรกของกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเปิดซิงอะครั้งแรกอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตามอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็คงจะมีการคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไปอยู่นะคะก็ยังจะมีการสานต่อมีการรักษาความสัมพันธ์แบบนี้กันต่อไปแล้วก็ตัวฝนเองเนี่ยค่อนข้างมองว่าถือว่าความสัมพันธ์มันก็จะมีความถามว่ามั่นคงขึ้นไหมมันก็มีความมั่นคงขึ้นนะคะดูจริงจังมากขึ้นแต่อยู่ภายใต้ของความไม่มั่นใจ อยู่ภายใต้ของความไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าจะอยู่ในทิศทางของการที่คิดว่าจะเลือก ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงจะเลือกไปในทิศทางไหนแต่อย่างหนึ่งที่บอกได้ค่ะว่าอย่าเพิ่งไปกลัวไปก่อนนะคะจริงๆแล้วอ่ะการที่ฝนพูดแบบนี้เลยดีกว่าเนาะการที่เรามีอะไรกับใครเนี่ยหรือว่าจะเป็นการเสียซิงการเปิดซิงครั้งแรกก็ตามนะคะ หรือเราเคยผิดหวังเราเคยถูกฟันแล้วทิ้งเราคิดว่าเราจะเป็นแบบเดิมอีกอย่าไปกังวลค่ะ มันอาจจะไม่ได้จบแบบเดิมก็ได้ถูกไหม คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เฮ้ยถ้าเขาได้เราไปแล้วแล้วเขาทิ้งเราล่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะคือ สุดท้ายมันก็ต้องผ่านไปเอาจริงๆนะ ตอนนี้มันถือว่าเป็นโลกสมัยใหม่แล้วนะคะมันน้อยอ่ะที่จะมีคนมาคิดว่าเฮ้ยนี่ยูเคยมีแบบใครมาแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากๆเลยที่จะมีคนมาคิดแบบนี้หรือว่ามองแบบนี้นะคะฉะนั้นอย่าไปกังวลค่ะมันยังการที่เราจบกับคนนี้เราไปเจอคนใหม่มันก็ยังมีโอกาสที่ดีเข้ามาได้อยู่นะคะแต่ณตอนนี้นะคะฝนมองว่าด้วยความที่มันมีฝ่ายที่รู้สึกอยากจะต้องการความจริงจังมากๆอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องใช้เวลาคิดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแต่พอการมีอะไรกันแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นความฉาบฉวยมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่มันมาแล้วก็กลัวว่ามันจะไปต่อไม่ได้แต่มันยังไปต่อได้อยู่นะคะแต่จะถามว่าไปต่อแล้วมั่นคงแค่ไหนตรงนี้ยังไม่สามารถฟันธงหรือว่ายังไม่สามารถการันตีได้แต่ว่ามองว่ามีโอกาสที่จะมีครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่า ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่พร้อมอ่ะก็ต้องกล้าปฏิเสธนะเพราะอย่างที่บอกอ่ะว่าครั้งแรกของคุณและเขามันมาจากการไม่พร้อมอ่ะมันมาจากการที่มันไม่กล้าปฏิเสธหรือมันมาจากการที่มันไหลตามน้ำไป ไหลตามอารมณ์ไปแบบนั้นนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงนะใครมีประสบการณ์ครั้งแรกแบบไหนนะคะอยากจะ เล่าให้ฟังก็ได้เลยนะแต่ถ้าถามแม่หมอว่าแม่หมอมีประสบการณ์ครั้งแรกยังไงแม่หมอ จำไม่ได้แล้วนะแก่แล้วนะตอนเนี้ย <laughs> เหมือนนานไปเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราต่อกันที่ กองที่3กันนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งแรกนะคะหรือว่าเซ็กส์ครั้งแรกนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ค่อนข้างวาบหวิวมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้ว ก็ฝนมองว่าในมันเหมือนกับมันมีคนที่ตัวคุณหรือตัวเขาอะนะคะค่อนข้างเป็นคนที่หวือหวา พอสมควร เป็นคนที่ดูอารมณ์ร้อนดูไวดูเร็วนะคะครั้งแรกอาจจะเป็นการที่เหมือนแบบ ค่อนข้างเร็วอะค่อนข้างไวบางทีมันเกิดขึ้นไวมากมันเร็วมาก จนแทบไม่ทันตั้งตัวเลยแบบนั้นนะคะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นเลยเนาะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะพยายามแบบไม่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 นะไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ดู เข้าใส่อ่ะ เหมือนแบบก็ไม่ได้ฟังอ่ะไม่ได้ฟังคำทัดทานของการว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างแบบเฮ้ยไปในทิศทางที่เร็วแล้วก็ฝนกลัวมากๆเลยนะคะว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ยมันจะมีเรื่องของการแบบ ไม่พร้อมอ่ะแล้วมันเกิดการแบบมันด้วยความมันรวดเร็วแล้วมันไม่ได้เตรียมพร้อมมันไม่มีการป้องกันใดๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ย นะคะเรียกได้ว่าสดอ่ะ เผลอๆสดเลยอ่ะแล้วกลายเป็นว่ายังไงอ่ะเกิดความเครียดคิดมากวิตกกังวลกลัวว่าเฮ้ยจะท้องหรือเปล่ากลัวว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นถ้าบังเอิญว่าไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะคะ ที่ไม่พร้อมนะที่แบบเฮ้ยมีแบบสดหรือถุงยางหรืออะไรก็ตามมีปัญหาก็ ต้องดูนะแบบพวกยาคุมฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องดูไว้เพราะมันจะมีความเครียดหรือว่ามีความกังวลนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่การมีอะไรครั้งแรกเนี่ย อาจจะเป็นครั้งแรกที่ ในส่วนของฝ่ายชายนะคะฝนมองว่าเหมือนแบบมันไวอะเสร็จไวอะ เสร็จไวเสร็จเร็วอะ แบบหมดแรงไปเร็วอะแล้วเราก็แบบผู้หญิงอาจจะแบบอ้าว ยังไม่เสร็จเลยเฮ้ยยังไม่อะไรเลยทำไมไปแล้วทำไมเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นเนาะแต่ว่า ตัวเขาเองอาจจะ คือด้วยความที่มันตื่นเต้นนะคะมันมีความตื่นเต้น มันมีความต้องการนานแล้วมันมีความอยากมากๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันไวมันเร็วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความแบบเฮ้ยจะต่อได้ไหมจะอะไรได้ไหมก็เป็นไปได้นะคะในส่วนนี้โดยที่เราอาจจะต้องเป็นคนเข้าไปช่วยเขานะคะผู้หญิงอาจจะเป็นไปช่วยไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตามนะคะจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของการที่จะถามว่าเขาอยากให้เราทำอะไรให้นะคะ เขาอยากให้เราแบบใช้ปากอะไรอย่างเงี้ยให้เขานะคะอยากให้เราแบบ เหมือน มีความแบบทำออรัลมีความโมกหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เป็นไปในทิศทางแบบนั้นอาจจะมีเกิดการกดหัวกดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยกันได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะอาจจะมีสิ่งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีไพ่ของไพ่หกเหรียญขึ้นมา ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะไพ่หกเหรียญขึ้นมากับไพ่ความเครียดนะคะแล้วก็ The Tower ด้วยนะอย่างที่ฝนบอกค่ะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเรื่องที่ไม่ตั้งใจเกิดขึ้น 1ถูกจับได้จากใครก็ไม่รู้ 2มีคนเห็น 3มีคนรู้แล้วไปพูดไปเมาไปนินทา 4อาจจะเกิดการท้องตั้งครรภ์ได้ถุงยางแตก พลาดมีสด เอาออกไม่ทันชักออกไม่ทันหรือยังไงก็ตามที่จะเกิดเรื่องของการที่แบบ มันปุ๊บปั๊บอะมันอาจจะพลาดได้นะคะรวมไปถึงการมีอะไรกันแบบฉับพลันเร่งด่วนไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าพลาดก็ได้นะอาจจะเป็นครั้งแรกที่พลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเฮ้ยพอมันเกิดมันพลาดจริงๆอะแม่หมอมันจะเป็นยังไงต่อไปคือถ้ามันพลาดจริงๆเนี่ยจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยถือว่าเป็นความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นคนที่หวังดีต่อกันอยู่แล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะคะมีความอยากช่วยเหลืออะไรกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่แล้วถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ยพลาดหรือมีกันอย่างปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้ทำให้เกิดการเลิกลาหรือไม่คุยกันมากันนะคะ เผลอๆเนี่ย คลั่งไคล้กันมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะคลั่งไคล้กันมากขึ้นด้วยซ้ำมีความแบบ อยากจะอยู่กับเธอต่อไปอยากที่จะกลับมาเจอเธออีกเรื่อยๆอยากจะมามีความสัมพันธ์แบบนี้กันไปอีกเรื่อยๆเกิดความคลั่งอ่ะเรียกได้ว่าคลั่งรักเลยคลั่งรักไม่พอนะคลั่งเซ็กไปอีกเฮ้ยแบบมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเซ็กส์มันเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าดีมากที่เราและเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มากมันเหมือนกับทุกอนูของร่างกายมันเต็มไปด้วยความโหยหาของกันและกันนะคะ เป็นไปในทิศทางแบบนั้นสิ่งที่ต้องระวังอ่ะอย่างที่ฝนบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าระวังความพลาดระวังความไม่ตั้งใจแล้วมันจะทำให้เกิดการแบบ การท้องได้ตั้งครรภ์ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีคนรู้คนเห็นอะไรเงี้ยไปเมาส์ไปพูดอะไรเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันมีเรื่องของการที่ว่า มันเหมือนกับว่าพอการที่มีอะไรกันครั้งแรกมันทำให้รู้สึกว่าเกิดความรักเกิดความชอบเกิดความหลงไหลในตัวกันและกันมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนอยากจะ กลายเป็นแบบมันมีความมุ้งมิ้งอ่ะมันมีความตัวติดอ่ะมันมีความแบบเฮ้ยแม่งเธอคือใช่แล้วเธอคือที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยโหยหากันอยู่ตลอดไม่พอสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่มีแค่ว่าครั้งแรกเนี่ยผู้ชายอาจจะเสร็จไวหรืออาจจะสลับกันได้นะคะมันเสร็จไวแต่ผู้หญิงเสร็จไวไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเนาะแต่ว่ามีแค่ว่าจริงๆแล้วผู้ชายจะเสร็จไวอ่ะแล้วเราก็แบบความผู้หญิงก็จะแบบเฮ้ยยังไงเราก็ต้องการต่ออีกผู้ชายแม่งหมดแรงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีไปในทิศทางแบบนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการใช้ปากการทำออรัลให้นะคะจริงๆไพ่ของการใช้ปากขึ้นมาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะเห็นไหม นะคะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นถ้าใครแบบคิดว่าเฮ้ยนี่พี่นี่มันเป็นครั้งแรกของหนูนะอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แค่ครั้งแรกกับคนนี้นะเป็นครั้งแรกเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ คือจริงๆเราพร้อมทำแค่ไหนหรือยังไง ก็ตามนั้นนะคะใช้ความรู้สึกค่ะอย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปกังวลว่า มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งประทับใจไหมจะดีไหมเราใช้ความรู้สึก inner ข้างในของเราล้วนๆเลยนะคะออกมาเราอยากทำอะไรเราอยากให้เขาทำอะไร เรารู้สึกแบบไหนมีความต้องการแบบไหนให้ร่างกายของเราเนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกออกมาสะท้อนอารมณ์ออกมาอย่าไปเกรงอย่าไปกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะให้มีความสุขกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ก็พอแล้วนะคะเอาละค่ะแล้วก็นี่นะคะจะเป็นในส่วนของนะคะ SEXSCOPE นะคะดวงติดเรท Love Sex และ Horoscope นะคะใน EP นี้ซึ่งเป็นเรื่องของครั้งแรกระหว่างเรากับเขาเป็นยังไงคะชอบกันหรือเปล่านะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะคะกดนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เล่ากันมาให้ฟังสำหรับใครที่อยากให้ฝนทำเรื่องไหนๆต่อไปนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะจะได้มาเล่น Pick a Card ในหัวข้อดวงติดเรทกันอีกนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาจะพยายามนะคะ ในการอ่านดวงนะคะให้กับทุกๆคนสำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่กด subscribe นะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะกดไลค์และ subscribe นอกจากนี้แล้วนะคะก็ฝาก Instagram นะคะเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะชื่อ Channel mestylehoro นะคะ Channel นี้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะสวัสดีค่ะ